สวัสดีค่ะ วันนี้รับเมนูเย็นๆนะคะ เนื้อลิ้นจี่ค่ะ 1ถ้วยนะคะ เยลลี่รสสตรอเบอรี่ค่ะ 1ถ้วยเล็กค่ะ เกลือเล็กน้อยนะคะ น้ำแข็ง1แก้วค่ะ น้ำเชื่อมนะคะ 2ช้อนค่ะ เนื้อลิ้นจี่นะคะ ลงไปเลยค่ะ ส่วนนี้ เจลลี่นะคะ รสสตรอเบอรี่ค่ะ น้ำเชื่อมค่ะ เกลือค่ะ เกลือนิดเดียวนะคะ น้ำแข็ง1แก้วค่ะ ปิดฝาให้แน่นนะคะ ปั่นเลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ น้ำลิ้นจี่สตรอเบอรี่นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ เย็นๆสดชื่นสดชื่นค่ะ สวัสดีค่ะ